มาครับคุณผู้ชมใครหากระบะเกียร์ออโต้ยกสูง 4 ประตูอยู่แล้วก็นะครับ วันนี้มีให้แล้วคุณผู้ชมอึดถึกทนเครื่องดีประหยัดนะครับ ต้องรีโวคันนี้เลย 2.4 EP Runner เกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะครับ ใครหาอยู่นะรถกระบะสายขนของสายเดินทางนะครับ ผมต้องคันนี้เท่านั้น แล้วเลขไมล์แค่ 90,000 โลคุณผู้ชมไมล์ดีจัดๆใครสนใจตามไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสื่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะฮะใครที่หากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย บอกเลยว่าเครื่องดีไม่มีสะดุดนะครับดีเซลคันนี้ประหยัดน้ำมันทนทานต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับคันนี้สภาพแรกเข้าจะเป็นอย่างไรรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ตามผมไปดูได้เลยนะราคาดีคุณผู้ชม 539,000 จากป้ายแดงประมาณ 900,000 กว่านะครับ อันนี้ฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 คุณผู้ชมได้รถหล่อๆแบบนี้บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนไมล์ 98,000 โลนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานด้วยนะฮะเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนวันนี้ตามผมมาดูคุณผู้ชมนะครับเลขทะเบียน 4992 กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปเลยคุณผู้ชม แล้วตัวนี้เป็นหน้าหล่อล็อกโคเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ทรงรังผึ้งสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมนะฮะไม่เป็นสนิมตามดแต่อย่างใดแน่นอน นะฮะแล้วไฟนะครับเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้ดูแลง่ายรักษาง่ายคุณผู้ชมหลอดไฟเดิมนะครับโคมไฟเดิมจากโตโยต้าไม่มีเหลืองนะฝาโป้งนะครับไม่มีต้องเก็บสีเก็บงานนะคุณผู้ชมนะคันนี้เดี๋ยวไปขัดร่องรอยพวกนี้ออกหมดแหละคุณผู้ชมนะครับเป็นคราบรอย เลอะนิดหน่อยนะฮะตอนนี้แต่ฝาโปร่งเดิมแท้เลยไม่เคยทำสีนะครับอ่ะมาดูกันรอยต่อไฟตัดหมอกกันชนด้านหน้านะครับไร้รอยขีดข่วนคุณผู้ชม 530,000 เท่านั้นนะฮะแล้วดูรอยต่อแนบสนิทแบบนี้เลยซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆแบบนี้อันนี้คือล้อเดิมซุ้มล้อเดิมนะครับมาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ 17 นิ้วยาง 265/65 นะครับ R17 มิชลินปี 12 ดิสเบรก ABS คู่หน้าเรียบร้อยนะครับมี ABS กระจายแรงเบรก EBD ให้ครบโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนะฮะสิ่งสกปรกไม่ต้องไปดูเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้ ไม่มีปัญหาแน่นอนคราบสกปรกพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้ผมมาถ่ายให้ดูนะรถเข้าใหม่สภาพเป็นอย่างไรคุณผู้ชมได้เห็นก่อนใครแน่นอน กระจกปั๊มโตโยต้ามานะครับอันนี้กระจกไม่เคยเปลี่ยนนะแล้วภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ครบเลยกระจกเปิดข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะโครเมียมสวยๆแบบนี้โลโก้มือเปิดโครเมียมนะครับบันไดเหยียบขึ้นดำด้านแบบนี้เลย กระจกนะฮะเป็น Toyota Auto Alarm คุณผู้ชมนะครับสัญญาณการขโมยมีให้ครบถ้วนฟิล์มติดไปให้แล้วรอบคันนะครับคอนโซลใหม่ๆแบบนี้นะอันนี้คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ส่งสปาเลยตัวเบาะเดี๋ยวผมจะสปาขัดสีให้แต่ตัวเบาะเนี่ยอาจจะต้องมีเก็บฝั่งคนขับมันยุบไปนิดนึงนะครับ แต่ใช้น้อยแน่นอนคุณผู้ชมไมล์ 98,000 นะฮะรถประมาณโอ้โห 6-7 ปีแล้วนะครับก็ยังใหม่แบบนี้ถือว่าโอเคเลยคุณผู้ชมและดูนะฮะกระดูกงูสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้ยางกระดูกงูนิ่มๆนะฮะโครงสร้างตัวรถเนี่ย เดี๋ยวผมมี นะครับช่างนอกมาตรวจให้นะฮะบริษัทวันทูคากูอินสเปคชั่นชิคนะฮะผู้ชมเลือกได้เลยอยากดูผลตรวจของบริษัทไหนนะครับ คันนี้ก็จะมีบริษัทมาตรวจสอบให้นะฮะมากกว่า284รายการนะครับว่ารถไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุรถได้กี่ดาวเขาจะระบุหมดเลยแล้วคุณดูนะซีลนะครับพวกนี้เล็บจิกไปเป็นรอยเล็บหมดนะฮะตัวนี้ยางรองฝาโปร่งนะฮะ ผ้านะครับสวยๆแบบนี้มือเปิดโครเมียมนะครับคุณผู้ชม กระจกนะฮะตัวนี้ได้ติดฟิล์มไปแล้วรอบคันแล้วก็ ตัวนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยต้องบอกเลยว่างานดีสุดนะ สปอตเม็ดอาร์คหรือว่าตัวน็อตยึดเสาบีเนี่ยนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขันน็อตกรประตูพวกนี้ใหม่เอี่ยมหมดคุณผู้ชมนะครับเบอร์ 11 นะจากทางโตโยต้านะฮะต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับด้านหลังนะฮะ กว้างๆแบบนี้นะครับ มีที่วางแขนพักศอกมาให้ นะเบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้ 60-40 มีคาร์ซีทให้ด้านในนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ใต้เบาะ นะ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ครบอันนี้คือสภาพแรกเข้าคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ใหม่มากนะครับรอยจดรอยเจิมไม่มีนะด้านบนโครงสร้างนะครับสปอตเม็ดอาร์แกะกันมาดูแบบนี้นะฮะครบถ้วนคุณผู้ชมนะครับดูรถผมจบเลย ไม่ต้องเดินทางมาดูรถเองจองออนไลน์ได้เลยคุณผู้ชมนะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 ได้รถสวยไปใช้กันแน่นอนนะครับล้อนะฮะหน้าหลังดอกล่องยางเหลือหนาลึกแบบนี้เลยติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบแม็กไลเนอร์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟนะฮะใช้เป็นหลอดฮาโลเจนกันชนมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนติดไปให้ด้วยมือเปิดโครเมียมนะครับโลโก้ตัว E โลโก้รีโวชัดเจนคุณผู้ชมนะครับแม็กไลเนอร์สันเหลี่ยมตัวแม็กคมๆคุณผู้ชมนะฮะใช้กันไปยาวๆโครงสร้างด้านท้ายน็อตยึดนะครับผมไม่มีขันไม่มีถอดโอ้โหไปกันอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมนี่ เป็นไง รถแท้รถเดิมดูง่ายแน่นอนนี่รางน้ำนะครับไม่เคยมีการตัดไม่เคยมีการซ่อมรางน้ำพวกนี้ใหม่กิ๊บคุณผู้ชมนะครับแล้วให้ดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ ช่วงล่างนะครับเดิมนะไอ้พวกสนิมฝุ่นแดงเนี่ยไม่ต้องไปดูคุณผู้ชมเดี๋ยวผมล้างนะใหม่เหมือนรถป้ายแดงแน่นอน นะครับอันนี้คือรถแรกเข้าเลยนะฮะใครชอบใครสนใจอยู่นะครับติดต่อหาผม 064-843-6587 ได้เลยนะไฟเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองข้างคุณผู้ชมนะฮะดอกล่องยางเหลือหนาลึกแม็กขอบ17ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับบอกเลยว่าใหม่จริงคุณผู้ชมนะฮะแล้วด้านในกว้างๆแบบนี้นะฮะ 539,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะซอกน็อตเสา A พวกนี้ไม่มีรอยสาดสีมาเลยคุณผู้ชมอันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับสครับเบตตรงพื้นปั๊มโตโยต้านะซอกน็อตเสา B ไม่ถอดไม่ขันติ๊กเกอร์ความดันลมยางพวกนี้อยู่ครบแน่นอนนะครับ นี่คานนะฮะด้านบนนะสปอตเป็นอาร์คนะครับกระดูกงูแกะลงมาดูคุณผู้ชมยางยังแน่นใช้งานกันได้ยาวๆยางรองประตูพวกนี้ไม่มีเสื่อมสภาพนะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปสปาให้อีกรอบ ผู้ชมเหมือนได้รถใหม่แน่นอนออกไปจากผมนะฮะ มีบริการล้างสปาขัดสีเคลือบให้นะครับไอ้พวกที่วางแขนพักศอกพวกนี้เดี๋ยวขัดให้ใหม่เอี่ยมแน่นอนนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกปรับพับกระจกหูช้างมีมาให้ครบนะครับ เบาะก็จะมีล้มมานิดนึงตามการใช้งานเนาะเวลาเราขึ้นลงนะฮะเราก็จะถูตรงนี้ก่อนเป็นสิ่งอย่างแรกเลยนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะฮะสบายๆนะฮะแล้วนี่เรามาดูช่างของเรานะฮะตรวจเช็คนะฮะผู้ชมต้องบอกเลยว่าหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่ทีมงานช่างของเราใส่ใจทุกรายละเอียดผมบอกแล้วนะฮะได้รถสวยไปใช้กันแน่นอนนี่สบายๆนะฮะ ผู้จัดการช่างนะฮะมาจัดดูเองเลยลงมือเองเลยคนนี้ไว้ใจได้ผู้ชมของจริงนะฮะบอกเลยว่าได้รถสวยไปใช้แน่นอนและระบบกุญแจนะครับเป็นแบบ smart key กึ่ง smart key นะฮะเป็นแบบไขเสียบผู้ชมนะครับแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังสวยๆแบบนี้มีที่เก็บแก้วคอนโซลดีไซน์ตกแต่งสวยงามนะครับฝาโปร่งนะฮะมีมือเปิดอยู่ตรงนี้สังเกตนะคุณผู้ชมแป้นเบรกนะครับ แป้นคันเร่งพวกนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับน็อตยึดอะไรเงี้ยไม่มีสนิมรถใช้งานน้อยเนี่ยดูได้ง่ายนะครับพวกร่องนะครับตัวแป้นเบรกเนี่ยนะฮะจะเสื่อมสภาพก่อนเลยแต่นี้ร่องเหลือหนาแน่นๆเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วตัวนี้นะฮะประวัติศูนย์โอ้โหครบเลยนะฮะเช็คศูนย์เข้าศูนย์ดูแลตลอดนะครับ เข้ารอบต่อไปเนี่ยที่เลขไมล์100,300 โลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขับไปเลย อีก 3,000 โลนะครับยังไงคันนี้เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตาเครื่องยนต์ให้ดูนี่ชึ่งเดียวติดผู้ชมนะครับ แล้วดูหน้าปัดเรือนไมล์นี่ไมล์ 98,000 โล Eco Mode มาครบนะฮะจอนะครับเชื่อมต่อ AM FM นะฮะบลูทูธได้หมดเลยเล่น MP3 ได้ USB นะครับผมแอร์ระบบ manual ช่อง Outlet Charge มีมาให้ด้านล่าง2ช่องต่อกล้องต่ออะไรใช้งานได้เลยคุณผู้ชมคอนโซลตรงกลางดีไซน์ใหม่กริปนะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังเกียร์แบบขั้นบันได มี Eco Mode นะครับ Power Mode ตอบโจทย์การใช้งานทุกขั้นตอนแน่นอนคุณผู้ชม ใครอยากได้ประหยัดพลังงาน Eco Mode เลย หรือว่าใครอยากได้อัตราการเร่งที่ดีไป Power Mode คุณผู้ชม และตัวนี้นะครับไฟบอกสถานะ Airbag ติดครบปกตินะตัวนี้ช่องแอร์นะครับเย็นเฉียบคุณผู้ชมนะฮะกล่อง cool box มีให้คู่มือการใช้งานมีครบนะครับประวัติศูนย์ดูได้เลยคันนี้นะฮะกระจกเดิมๆนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นรถเดิมดูง่ายคุณผู้ชม รถที่ดีเนี่ยคือรถที่เดิมนะครับถ้าอยากขับรถดีๆต้องขับรถเดิมๆคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ก็มาเต็มแล้วออปชั่นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ครบครันและทุกการใช้งานนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชม ไปกันแบบสดๆเรียวๆนะฮะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างสปาให้นะคุณผู้ชมแต่ดูเครื่องยนต์นะครับ150 แรงม้านะฮะจากโตโยต้านะต้องบอกเลยว่าใหม่กริบเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมนะครับคันนี้เครื่องสมบูรณ์แบบเลยนะฮะตัวนี้นะครับไม่เป็นสนิมนะแล้วฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะน็อตสนิมไม่มีขึ้นคุณผู้ชมนะครับรถปี 19 ใช้น้อยติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการคุณผู้ชมนะครับ คอกระปุกเบรก ABS ตัวน็อตสายไฟนะครับผมเช็คให้ใหม่หมดนะฮะของเหลวแรงต่างถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้นะครับ หลักๆให้เราดูโครงสร้างนะฮะติ๊กเกอร์มกแผ่นเพจนี่ผลิตปี 19 จดใช้งานปี 19 นะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้คานด้านหน้านะครับน็อตนะปั๊ม R ปั๊ม L มาสวยๆผู้ชมตัวอักษรนะฮะอยู่ครบเลย ใครสนใจนะครับรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยแล้วดูนะครับฝาโปร่งเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ นี่ นะน็อตยึดแรงต่างนะเดิมหมดนะคุณผู้ชมแล้วตัวนี้นะครับแผ่นกันความร้อนแน่นๆตึงๆแบบนี้ นะ สวยมากคันนี้นะครับใครสนใจรีบติดต่อหาผม 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครสนใจคันนี้รีบต่อมาคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ